สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Junqko อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ ID ของน้องเชียร์นะครับผมหรือว่า Alicezis นั่นเองนะฮะ ก็จะเปิดการ์ดทั้งหมดเนี่ยที่มีนะครับผม 1315 Ruby นะครับ โดยจะมีการเปิด แพ็กการันตีด้วยนะครับผม แต่ว่าจะอยู่ในแพ็คที่ 3 เนาะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยเปิดไปแล้ว 2 แพ็คนะครับผม โอเค ก็ตัวที่อยากได้ก็คงเป็น เนี่ยครับมิโฮะนะครับผมเพราะว่าอยู่ในช่วง late พอดี หรือไม่ก็กล้าหาญนะครับผม ในส่วนของจิ๊กซอว์เนี่ยก็จะมีหลิงหลิงฮะ ไปหลงนะครับผมแล้วก็มีหลี่จิ้งนาจา พีดำนะครับผมแล้วก็อสุราเจคปาสคาวนั่นเองนะครับผม นั้นเราไปลุยกันเลยฮะ น้องเขาบอกว่าให้เปิดแบบ 30 ปีก่อนนะฮะ2 ครั้งนั่นเองนะฮะ ปึ๊บ เปิดด้วยเบนเลยนะฮะ ก็ <laughs> ถือว่าเป็นตัวโชคดีนะฮะ โอเคนะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะไปลุยกัน5แพ็คนะครับผม เป็นเลนนั่นเองนะครับผมอยู่ในแมปเดียวกันเลยนะครับ โอเค เราไปหวดแพ็คแรกกันเลยครับ มาครับมา3ใบนะฮะ แต่ว่าเรียงได้สวยงามอยู่นะครับ โอเค ใบแรกฮะ เฮเรียวนะฮะ คงไม่ได้ใช้เนาะ ชานเชลเลอร์ครับ มังกรนะครับผม <laughs> โอ้ย คลิปนี้จะเกลือไหมเนี่ย แพ็คที่2ฮะ โอ้ ขออภัยนะ มีแจ้งเตือนเข้ามานะครับผม โอเค แพ็คนี้เนี่ยจัดไป6ใบเลยนะฮะ ต้องมีสักแสงแล้วแหละ ใบแรก วิกตอเรียฮะ แต่ว่า โอ้โห จิน แต่ว่าได้เยอะแบบนี้เนี่ย บางทีผมก็ไม่ค่อยได้นะฮะ เฮ้ย เล5ดาว โอ้โห พวกนี้เป็นตัวที่น้องเขามีหมดแล้วนะฮะ จิ๊กซอว์ เอาแล้วแสงมาแล้วฮะ อันนี้ไม่ใช่แพ็คการันตีใช่ไหม เอลิเซียนะครับผม <laughs> เอลิเซียนะฮะ เอลิเซียนี่ผมได้แบบเยอะมากนะครับผม วิกตอเรียอีกแล้วครับ 2ตัวเลยนะฮะ แล้วก็ใบสุดท้ายคังแจนะครับผมก็ได้ไป1แสงแล้วฮะสำหรับเอลิเซียเนาะ มาต่อ อันนี้คือแพ็คการันตีฮะ มา4ใบนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวการันตีนะครับมิโฮะ โอเค อะไรเนี่ยครีโอนะฮะ ราเนียโอ้โหเป็นตัวจิ๊กซอว์ที่แบบว่าหลายๆคนขาดแต่น้องเขาได้แล้วเนาะ สลิปเปอร์นั่นเองนะครับผม โอเคก็ยังเหลืออีก2แพ็คนะครับ ต่อกันเลยฮะ โคอี้ระดับ B นะฮะ โอ้แพ็คนี้3ใบเท่านั้นนะฮะ มาดูกันใบแรกครับ อากอนนะฮะ ขออีกแสงได้ไหมเนี่ยเบลล่านะฮะ โอ้โหพี่หมีฮะ มาแพ็คสุดท้ายครับหวดเลยแล้วกัน จุ๊บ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 3ใบนะฮะ มาใบกลางก่อนเลย โอ้โหมังกรอีกแล้ว อะไรเนี่ย ตาเฉียวได้หรือยัง อีกซอนะฮะ โอ้โหใบสุดท้ายก็เรอีกแล้วนะครับผม เอาก็ ไม่ได้จิ๊กซอเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่เด้งขึ้นมานั่นเองนะครับผม เหมือนจะไม่มีนะอ๋อมีแล้วนะครับผมตาเฉียวนะ จิ๊กซอก็ไม่ได้เลยนะครับผมแต่ว่าได้มาอีกแสงหนึ่งนั่นเองก็คืออลิเซียนะครับที่น้องเขาน่าจะเกินไปเยอะแล้วนะครับผมก็ มีโฮอีกตัวหนึ่งที่เป็นการันตีอยู่แล้วเนาะก็จะได้ชัวร์ๆนะครับผมแล้วก็นี่อลิเซียนะครับ ก็มี5ดาวตัวหนึ่งเนาะก็คือเลนั่นเองนะครับผมเอาไปผสมต่อได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับตัวเหลือเยอะมากเลยก็อย่าลืมไปปั้นเนาะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเค อิจฉามากเลยฮะเนี่ย ดูดิ <laughs> 36 เลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเชียร์มากเลยฮะที่ส่งมาให้ผมเปิดการ์ดกันนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจจะเปิดเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 รูบี้เนาะก็ inbox เข้ามาใน Fanpage ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย